ครับผมวันนี้จะมาอัปเดตราคาข้าวครับผมราคาข้าว ล่าสุดนะครับผมแล้วก็จะมาสรุปราคาข้าวปีนี้นะครับว่าราคา ตกอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะคำนวณว่า กำไรที่ชาวนาจะต้องได้ปีนี้เท่าไหร่นะครับผม ซึ่งตอนนี้ก็นาปรังก็เริ่มบ้านผมเริ่มเก็บเกี่ยวหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับผมก็ยังเหลืออีกบางส่วนนะครับที่ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับผม วันที่สี่เมษายนคนโซ่ก็ได้อัปเดตราคาแล้วครับผมว่าเท่าไหร่เท่าไหร่ก็กดไปที่ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับผมว่าราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวคนโซ่มาอัปเดตราคานะครับผมว่าตันละเท่าไหร่นะครับผม ชาวนาเป็นยังไงบ้างปีนี้ได้กำไรหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปชมกันเลยครับผม
ก่อนชมคลิปฝากกดติดตามช่อง คนโซ่ชาแนลเป็นกำลังใจด้วยครับผมขอบคุณครับ
คนโซ่ชาแนลสวัสดีครับ ระออคุณนะก็ได้ครับผมหรือว่าสบายดีทุกๆคนครับพี่น้อง ครับผมราคาข้าวปีนี้นะครับผม ก่อนที่จะมาฟังราคาข้าวเราไปดูศัตรูพืชของข้าวที่สำคัญของชาวนาบ้านผมนะครับผม นั่นก็คือเจ้านกครับเจ้านกนะครับผมถ้าไม่ไล่นกนี่ข้าวจะไม่ได้สักเม็ดเลยครับผม เดี๋ยวโซ่จะพาไปดูว่านกทำลายข้าวขนาดไหน นะครับไปชมกันเลยก็เก็บเกี่ยวเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหมดหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ตอนนี้นาปรัง
เดี๋ยวจะพาไปดูเจ้าศัตรูพืชนะครับผมนั่นคือเจ้านกครับไม่รู้เขาเรียกนกอะไรครับผม แบบผมเรียกว่านกนกกระบีดนะครับผมนกกระบีดนะครับผม นกที่เขาชอบปล่อยนะครับผมที่ชอบทำบุญนะครับผมคนชอบทำบุญอ่ะ แต่ฝากบอกนะครับว่าการทำบุญการปล่อยนกคือการทำบาปนะครับผม เพราะว่าชาวนาลำบากมากนะครับเพราะนกนะครับผมดูครับพี่น้องดู ส่วนเหลือของที่นกกินครับผมดูครับพี่น้องดู ดูครับดูข้าวครับผม เขาไม่เรียกว่ากินครับมันเรียกว่ามันสั่งไรครับสั่งไรหรือว่ามัน มันทำลายครับทำลายหรือว่าสั่งไรภาษาโซ่หรือว่าสั่งไรครับผม ดูดูข้าวผมดูข้าวที่มัน ไปเด็ดกินแล้วก็ หล่นครับผมดูพี่น้องดู บางชาวนาบางท่านบอกว่า นกไม่ต้องไล่นกมันไม่ได้เอากระสอบมาหรอกอือหือพี่น้องคำพูดนี้ไม่ต้องใช้นะครับผม ถ้าไม่ไล่นกครับหมดจริงๆครับผมหมดจริงๆครับผม โดยเฉพาะตอนที่ข้าวเป็นน้ำนมครับผมออกรวงใหม่ๆนะครับที่เป็นน้ำนม นกจะมารีดเอาน้ำแล้วก็ข้าวจะรีบจะเสียเลยนะครับผม ดูครับน้องดู ดูครับผมดูข้าวที่หล่นครับผม อันนี้ผลงานของนกเท่านั้นครับนก ชื่ออะไรก็ไม่รู้ครับนกปากแข็งๆปากใหญ่ๆนะครับผมบ้านผมเรียกนกกระบีดนะครับนกกระบีดนะครับผม
นกกระติดนกกระติดนะครับผม
ดูครับน้องดู ดูพี่น้องดู เสียหายมากครับผม โอเคครับเดี๋ยวมาฟังราคาข้าวกันเลยครับผมปรังเก็บเกี่ยวหมดเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับผม บางส่วนก็ได้ไถกลบฟางของนาปรังแล้วนะครับ พื้นที่ก็ที่บ้านผมก็ทำก็ เยอะพอสมควรนะครับผม ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม ราคาข้าวที่ทางพ่อค้าได้รับซื้อจากชาวนาครับวันนี้ที่บ้านผมครับคือรับซื้อที่บ้านผม ก็ การขายการซื้อการขายที่บ้านผมก็ใช้ระบบที่ว่า ขายให้กับพ่อค้าและพ่อค้าก็จะไปขายที่โรงสีใหญ่อีกทีหนึ่งนะครับผม เพราะว่าถ้าเราไปขายที่โรงสีใหญ่ทีเดียวเลย เราต้องเสียค่ารถนะครับผมเหมารถก็พันสองพันแล้วนะครับ ก็อาศัยขายกับพ่อค้าที่รับซื้อตามบ้านนะครับผม เพราะว่าข้าวเราไม่เยอะครับข้าวไม่เยอะครับถ้าข้าวสี่ห้าตันก็ เหมารถไปขายที่โรงสีใหญ่ก็ ก็ได้ครับแต่ว่า ราคารับซื้อที่บ้านกับที่โรงสีใหญ่ก็ต่างกันไม่เกินไม่กี่บาทครับ ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อย สองพันห้าร้อยหกสิบห้าราคาที่อัปเดตเป็นราคาขายสดนะครับผมขายสดนะครับผม ตกที่กิโลกรัมละห้าบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ครับผม หรือตันละ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก บาทนะครับ สามวันที่แล้วก็ราคาก็กิโลกรัมละหกบาทแปดสิบสามสตางค์นะครับ ตันละ หกพัน แปดสิบสาม บาทนะครับผมราคาข้าววันนี้ก็ ขึ้นสามบาทครับสามบาทครับพี่น้อง เดี๋ยวผมจะมาคิดคร่าวๆนะครับผมว่า ชาวนาได้กำไร หรือไม่ได้นะครับผม แถวบ้านผมนะครับผมเอ่อผลผลิตที่ได้ต่อไร่ครับผม ก็ไร่หนึ่งก็ ผมตีครับไร่หนึ่งตันหนึ่งครับอย่างมากครับไร่หนึ่งก็ได้ประมาณหนึ่งตันนะครับผม หนึ่งตันครับผมหนึ่งตัน ส่วนที่ชาวนาจะต้องเสียนะครับผมคือ เริ่มแรกก็ตอนหว่านก็จะมีค่าไถค่าปั่นนะครับผม ไร่ละประมาณหกร้อยครับผมหกร้อยบาทครับผมหกร้อยบาทแล้วนะครับผม ค่าปุ๋ยครับค่าปุ๋ย ถ้าปุ๋ยนี่ไม่ใส่ไม่ได้ครับไม่ไม่ใส่ไม่ได้นะครับผมปุ๋ย ปุ๋ยนี่ตีไร่ละสองกระสอบนะครับผม ถ้าปุ๋ยถ้าใช้ยูเรียก็ตกกระสอบละพันห้านะครับผม นี่ผมไม่เอาปุ๋ยยูเรียเอาปุ๋ยราคากลางๆครับตกกระสอบละหนึ่งพันนะครับผมสองกระสอบก็สองพัน ปุ๋ยสองกระสอบสองพันแล้วก็ค่าไถหกร้อยเลยนะครับผม แล้วค่ารถเกี่ยวครับรถรถเกี่ยวรถเกี่ยวก็ไร่ละหกร้อยนะครับผม ตีรับตีค่าใช้จ่ายก็สามพันแล้วนะครับผมสามพัน ทีนี้เราขาย หนึ่งไร่ตันละได้ตันละห้าพันแปดห้าพันเก้าเอาตีหกพันผมตีไร่หกพัน เราก็จะได้กำไรอยู่ที่สามพันนะครับผมก็ถือว่า อืม ก็โอเคครับชาวนาก็ ไม่รู้จะว่าไงครับเนาะ นี่คือสามพันนี่ราคาที่กำไรกำไรที่ได้สามพันก็ ไม่ได้ บวกค่าลงค่าแรงค่าเฝ้าค่าอะไรครับผม ก็ดีกว่าอยู่เฉยๆครับผมชาวนาไม่รู้จะทำอะไรครับผมอย่างน้อยก็ได้กำไรเล็กน้อยก็ พอเลี้ยงปากเลี้ยงท้องนะครับผมอย่างน้อย และที่สำคัญก็ทำนาก็มีข้าวกินนะครับผมแล้วก็ไม่อดข้าวไม่ต้องซื้อข้าวนะครับผม สรุปครับสรุปปีนี้ราคาข้าว เอ่อตั้งแต่เปิดซื้อนาปรังวันที่ สี่เมษายนครับผมจนถึงวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับผม ราคาเปิดเริ่มต้นที่ กิโลกรัมละห้าบาท แปดสิบสามสตางค์นะครับผมราคาสูงสุดของปีนี้อยู่ที่หกบาท แปดสตางค์นะครับผม และล่าสุดวันนี้ครับวันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนราคาอยู่ที่ ห้าบาทเก้าสิบเอ็ดสตางค์ครับผม ก็ถ้าเป็นตันก็เริ่มต้นตันที่ตันละ เปิดซื้อราคาตันละ ห้าพันแปดร้อยสามสิบสาม บาทนะครับผม สูงสุดอยู่ที่ตันละ หกพันแปดสิบสาม บาทนะครับผมและล่าสุดวันนี้ รับซื้อที่ตันละเอ่อ ห้าพันเก้าร้อยสิบหก บาทนะครับผมอันนี้เป็นราคาขายสดนะครับผมขายสดนะครับขายสดแต่ส่วนมากชาวนาเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของชาวนาปรังจะไม่ จะไม่ตากแห้งนะครับผมจะขายสดนะครับเกี่ยวแล้วก็ขายเลยนะครับผม โอเคผมวันนี้ก็อัปเดตราคาอัปเดตราคาข้าวนาปรังปีสองห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับผมนาปรังนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้เป็นราคาข้าวเหนียวก็ข้าวเหนียวครับข้าวเหนียวนะครับผมข้าวเหนียวส่วนมากที่ทำนาปรังจะเป็นข้าวเหนียวครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็จบเพียงนี้ครับผมครับรอคุณะกุไดสวัสดีครับ